ของบไอ้กำจัดปลวกให้เด้อนี่ท่าน งบกำจัดปลวก เฝ้าเร่งเดี๋ยวพายุสิมาก่อนวันที่หกวันที่แปดนี่ท่านเฝ้าเร่งให้มันแล้วเด้อโอ้คักคักคัก
หางเจ็ด
ขึ้นขึ้น <laughs> พายุฤดูร้อนสิมาแล้วหกถึงแปดว่าซั่นต้องเร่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 งมือเร่งมือ ซ่อมแซมลงไปหลังคา <laughs> เฝ้าเร่งปรับปรุงว่าซั่นเดี๋ยวพายุฤดูร้อนสิมาก่อน โอ้ต้นมะแง้วต้นนี้สูงขึ้นฮอดพี่ไป เพียงกับหลังคาบ้านพุ่นน่ะ อันไหน
เอาวะ เพียอยู่ โอ้ยมันสิได้ต่อย ต่อยลงไปคนปานได้ได้พุ่นน่ะ ประมาณสิบเส้น ต่อยมันคือคาดคือโดดนะลงคือโดดนะวันนี้ก็บ่ลงน้ำอีกที่บ้านต่อย ไอ้ผมต้องคำอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยไฟไฟรถรถ อยากต่อยไม่ออกเดี๋ยวเนี่ย
เป็นยังไงลูกเพ่ ขาปวกกันเด้อ
อย่าบ่ตี หัวเบี้ยงเลยบ่
ปวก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 อะไร
ห่างกันบ่ห่างบ่
ต้องขาปวกซะกัน
มันห่างขึ้นบ่
ของบไอ้กำจัดปลวกให้เด้อนี่ท่าน งบกำจัดปลวก เฝ้าเร่งเดี๋ยวพายุสิมาก่อนวันที่หกวันที่แปดนี่ท่านเฝ้าเร่งให้มันแล้วเด้อลูกพี่เด้อ <laughs> โอ้คักคักคัก
เรื่องไงตาเด้อ โอ้เย็ดนี่พระเจ้า หางเจ็ด
ขึ้นขึ้น <laughs> โอ้ มามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว